โอเค เดี๋ยวเรามาดูเรื่องนี้กันนะคะ ใน New Frontier สาม Unit แปด ใช่ป่ะ อ่า Unit แปด หน้าอะไรนะ หนึ่งร้อยสาม
หนึ่งร้อยสาม
อ่า หน้าหนึ่งร้อยสาม เช็คไมค์นะคะ โอเค คือเรื่องมันมีอยู่ว่าเขาบอกว่า become อ่ะ อ่ะเขาขึ้นชื่อเรื่องอย่างนี้ก็คือ how I become เออ ถ้าเป็นเด็กประถมพี่จะบอกอ่านไปพร้อมกับพี่นะคะ <laughs> แล้วเวลาพี่บอกเด็กประถมอ่ะ อ่านตามพี่รู้ป่ะเขาอ่านแบบไหน เขาอ่านแบบซ้อนคำเลยนะ เดี๋ยวนี้ความหมายคือพอพี่ขึ้น how เขา how ตาม get ป่ะ ไม่ได้รอจบประโยคอ่ะ คือ how แล้วเสียงก็จะซ้อนกันไปทีละคำอ่ะ นึกออกไหมเออ นะคะ นั่นคือความไวของเขา เนอะอ่ะ how I became นะคะ became เป็น verb ช่องสองของ become เนอะ an environmental activi activist เอ้ย เราไม่เคยเห็นคำนี้เลย activist activist แปลว่าอะไรก็คือ activity นั่นเอง activity คือกิจกรรม activist เขาให้เป็นคำว่านักเคลื่อนไหว นักเคลื่อนไหว เคลื่อนไหวเรื่องอะไร คุณว่าเคลื่อนไหวเรื่องอะไร environmental คือเรื่องอะไร เคลื่อนไหวเรื่อง ตอบ เคลื่อนไหวเรื่อง environmental environment มีใครรู้บ้าง
สิ่งแวดล้อม
เออ ขอบคุณมากค่ะไอยายาช่วยด้วยนะคะ สิ่งแวดล้อมนะคะ ก็คือเป็นนักเคลื่อนไหวทางด้านสิ่งแวดล้อมนั่นเอง เขากำลังพูดว่าเขาว่ากลายมาเป็นนักเคลื่อนไหว ฉันกลายมาเป็นนักเคลื่อนไหวทางด้านสิ่งแวดล้อมได้ยังไง หรือวิธีที่ฉันได้มาเป็นนักเคลื่อนไหวทางด้านสิ่งแวดล้อมนะคะ ซึ่งเรื่องนี้เขียนโดยเบกกี้นะคะ พอมี by อย่างนี้แล้วก็เบกกี้มาตินก็คือเขียนโดยเบกกี้มาตินเขาก็แนะนำตัวก่อนเลยนะคะ ช่วงต้น พี่คงไม่ต้องแปลเนาะนะคะ ตรงนี้ก็เป็นเรื่องของชื่อแล้วก็โรงเรียนที่เขาอยู่นะคะ แล้วเขาก็บอกว่า I first become concern คำว่า concern อ่ะศัพท์คำแรกที่เราควรรู้อ่ะจดไว้อ่ะ concern นะคะ ถ้าเติม ed คือเป็น verb ช่องสองเนอะเนี่ยคือ verb ช่องหนึ่ง concern อ่ะแปลว่าอะไร concern แปลว่า กังอะไร กังวล concern แปลว่ากังวลหรือเอ่อมีความรู้สึกแบบก็กังวลนั่นแหละนะคะ เกี่ยวกับอะไร climate เอาเจอแล้วเจออีก climate คือ กังวลเกี่ยวกับ climate climate แปลว่า สภาพอากาศ climate แปลว่าสภาพอากาศ อ่า In อะไร seven grade ก็คือ seven grade คืออะไร ในอะไร ชั้นไหน seven เติม th grade คือ ตั้งแต่ตอนไหน ถ้าเป็นภาษาอังกฤษพูดทับศัพท์ได้เลยก็ตั้งแต่เกรดอะไร เกรดอะไร เกรดเจ็ด เกรดเจ็ดเนี่ย ถ้าเทียบเป็นประเทศไทยก็คือประมาณมหนึ่ง เกรดเจ็ดอะนะ ถ้าเทียบเป็นของไทยก็คือประมาณมหนึ่ง เมื่อนะคะนี่ตัวนี้เราย้ำบ่อยหลังๆ ก็คือ เดี๋ยววันนี้พี่ว่าจะขยี้เรื่องนี้ด้วยจริงๆ พี่เตรียมเรื่องนี้ไว้ด้วยนะเนี่ยว่า เวลามันอยู่กลางประโยคแล้วถ้าคุณเอามาฝึกเขียนเนี่ยคุณจะเขียนยังไงนะคะ ก็คือเมื่อฉันเนี่ยได้เรียนรู้อะไร ได้รู้ว่าอะไร sea level is rising เอาแปล sea level is rising แปลว่า เมื่อได้เรียนรู้ว่าระดับน้ำทะเลมันทำไมคะ คุณนึกถึงสิ่งแวดล้อม คนมันกังวลน่ะ คุณได้ดูข่าวบ้างไหม รับรู้โลกบ้างไหม ว่าเมื่อน้ำทะเลมันทำไม สูงขึ้น เมื่อน้ำทะเลมันสูงขึ้นนะคะ เขารู้สึกกังวล เมื่อเขาได้รู้ว่าตอนมหนึ่งเนี่ย เขาได้รู้ว่าน้ำทะเลมันสูงขึ้น My science teacher คือใคร My science teacher คือ ใคร
ครูวิทยาศาสตร์
ครูวิทยาศาสตร์ทำไมคะ คุณคิดว่าครูวิทยาศาสตร์เขาจะทำไม เขาจะไหม ถ้าสมมติคุณเดาไม่ออกว่า expand แปลว่าอะไร แต่คุณว่าครูวิทยาศาสตร์แปลว่า เขาจะทำไมกับคุณ ถ้าพูด
อธิบาย
อธิบายนะคะ เขาอธิบายนะคะ โอเค อธิบาย that อาจเจออีกคำหนึ่งแล้ว relative clause ว่านะคะ อธิบาย expand เติม ed เป็น verb ช่องสองตัด ed ทิ้ง ก็คือ verb ช่องหนึ่ง อธิบายว่า polar ice อุ้ย melting เมื่ออะไร polar ice เราเคยคุยกันแล้วรอบหนึ่ง อ่ะ polar ice โอเคแป๊บนึงเมื่อกี้พี่พอคิดไปนะคะ อ่ะต่อ ก็คืออธิบายว่านะคะ มี that ก็คือถ้าอ่านตามประโยคภาษาไทยก็คือว่า คุณรู้จัก polar ice ปะ polar ice คืออะไร คือ
น้ำแข็งขั้วโลก
เออ มันคือน้ำแข็งขั้วโลกนะคะ polar ice เนี่ยมันคือน้ำแข็งขั้วโลกนะคะ is melting ก็คือ is บวกกับ verb be บวกกับ verb เติม ing ก็คือทำไมกำลังทำไมกำลังทำไม
กำลังละลาย
กำลังละลายนะคะ น้ำแข็งขั้วโลกกำลังละลายอ่ะใครจะจดตรงไหนบอกเราได้นะ เรารอ น้ำแข็งขั้วโลกกำลังละลายนะคะ เออ นี่ก็คล้ายๆเรื่องต่อเนื่องจากคราวที่แล้วเลยนะเนี่ย แต่คนละบทความเฉยๆใช่ปะเออกำลังละลายนะคะ เพราะว่าอะไร because ก็คือเพราะว่า greenhouse gas ก็คืออะไร ก๊าซเรือนกระจกเนี่ย มันทำไม Are making ก็คือกำลังทำอะไร ทำให้อะไร พูดเลยเดี๋ยวผิดเดี๋ยวค่อยแก้ เรื่องมันไม่ยาก ไอ้นายพูดเลยลูก กำลังทำให้ทำไม
ทำให้โลกร้อน
โลกร้อนนะคะ It was so discouraged นะคะ It was อ่ะ earth warming เนี่ย ตรงเนี้ยมันเป็นคำศัพท์ที่เราควรจะรู้อยู่แล้วเนอะ อย่างเงี้ยนะคะ เราควรจะรู้อยู่แล้ว จริงๆมันคือเหมือนเป็น key ของเรื่องเนี่ย ตรงเนี้ยเกี่ยวกับ อ่า นี่แบบเหมือนเป็น key ของเรื่องนะคะ แล้วก็ it was discouraged ก็คือ discouraged เนี่ยมันแปลว่า เอ่อ หมด เอ่อ ท้อแท้นะคะ discouraged แปลว่าท้อแท้ เออ ฉันรู้สึกท้อแท้ ต้องมีคำว่ารู้สึกด้วยนะ เป็นกลุ่มคำของ bored อะค่ะ เพราะเราเติม ed ก็คือรู้สึกว่ามันท้อแท้นะคะ because นะคะ มีคนมาทำไง คือมันเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นเนี่ย ทางฝั่งของคนเนี้ยชื่ออะไรนะ เออเบกกี้เนี่ยเขาก็รู้สึกท้อแท้ เพราะเขารู้สึกว่ามันเป็นปัญหาที่ทำไมที่ใหญ่มากนะคะ มันเป็นปัญหาที่ใหญ่ทีเดียว เออ ทีนี้มีคำขยี้อีกคำหนึ่งที่แอบไปดูแบบฝึกหัดมาให้ก็คือคำนี้ such a big problem such เนี่ยมันแปลว่าเหมือน so อะค่ะ เหมือนทีเดียวอย่างเงี้ย แต่คำที่ตามหลังมันอ่ะจะต้องเป็นคำนามนะคะ อันนี้บอกดาด้าไอยาแล้วก็รัก แล้วก็ซาร่าเอาไปใช้ได้นะคะ ก็คือปกติเราจะ so big อย่างนี้ใช่ไหมก็คือเหมือนกับแบบใหญ่ทีเดียว แต่ถ้าสมมติเราใช้ such a big problem ก็คือคำสุดท้ายที่ตามมาต้องเป็นคำนาม ตัวเนี้ยอ่ะต้องเป็นคำนาม ก็คือต้องมันก็คือความหมายก็คือมีปัญหาที่ใหญ่ทีเดียวนะคะคำเชื่อมตัวต่อมาที่เราเห็นอ่ะอันนี้นิดนึง because but แต่ I felt felt ก็คือฉันรู้สึกว่าทำไม ฉันรู้สึกว่าทำไม I had to do something about it คำไม่ยากเลยนะคะ และฉันก็รู้สึกว่าฉันจะต้องทำไม I had to do something about it ก็คือ had to แปลว่าต้องนะ ก็คือเป็น verb ช่องสองของ have to has to นะคะ have had to ก็คือแปลว่าต้อง ต้องทำอะไรสักอย่างนะคะ เกี่ยวกับมัน I start small ฉันน่ะเริ่มที่ตัวฉันเล็กๆ คุณอย่าลืมนะว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องที่เกิดขึ้นของเด็กผู้หญิงคนหนึ่งตอนม หนึ่ง เขาเริ่มจากสิ่งเล็กๆนะคะ เขาเริ่มทำสิ่งเล็กๆนะคะ doing a little ทำอะไรนิดๆหน่อยๆนะคะ ทำอะไรนิดๆหน่อยๆนะคะ เกี่ยวกับอะไรโดยการทำไม โดยทำไม อ่ะคำนี้น่าดีมากเลยอ่ะ things like asking my mom like asking คำนี้คำว่า asking คำนี้เนี่ย คือเราเราบอกแล้วว่านอกจากที่มันจะแปลว่าถามแล้วมันแปลว่าอะไรได้อีก มีใครจำได้มั่ง asking คำนี้นอกจากแปลว่าถามมันแปลว่าอะไรได้อีก
พูดคุย
ไม่ใช่ ถ้าพูดคุยเราจะเป็น tell เป็น talk ไป คำว่า asking เนี่ยคำว่า ask เนี่ย นอกจากถามแล้วแปลว่าอะไรได้อีก
บอกไหมคะ
ไม่ใช่ค่ะ มีอะไรที่มันคล้ายถามแต่ไม่ใช่ถาม เออ
ตอบ
ไม่
คล้ายถามแต่ไม่ใช่ถาม
ใช่คล้ายถามแต่ไม่ใช่ถาม อ่ะไอออฟกัสบอกตอบ
ผมพลาด
อะไรนะ
ผมพลาด
ฮะ
ไม่สัมภาษณ์มันก็
สัมภาไม่ใช่
สัมภาษณ์
อ๋อ พี่เข้าใจคุณแล้ว ไม่ใช่ คือมันเป็นการพูดเชิงร้องขอ asking อ่ะ asking for request มันหมายถึงการที่เราร้องขอ ประโยคคำถามบางประโยคอ่ะ เราบอกแล้วว่ามันไม่ใช่ประโยคคำถามคุณจำได้ป่ะ อย่างเช่นเวลาพี่พูดว่ารับขนมจีบซาลาเปาเพิ่มไหมคะที่พี่เซเว่นน่ะ คุณว่าเขาเชียร์ซื้อหรือเขาถาม เราเคยคุยเรื่องนี้กันแล้ว
อะไรนะ
เขาเชียร์ซื้อหรือว่าเขาถาม
เชียร์ซื้อ
เชียร์ซื้อนะ เอาไอ้นั้นไหมคะ เอาไอ้นี่ไหมคะ ตอนนี้มีโปรโมชั่นอยู่รับไหมคะ เท่านั้นเท่านี้ชิ้นอะไรอย่างเงี้ย นึกออกว่าเขาเชียร์ซื้อ เพราะฉะนั้นเนี่ย asking เนี่ย ในความหมายเนี้ยก็คือเป็นการขอแม่ ขอแม่นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยจำไว้ว่าไม่ได้แปลว่าถามอย่างเดียวก็คือ like asking ก็คือมีการร้องขอนะคะ ให้แม่นะคะ ขอให้แม่เนี่ยทำอะไรสักอย่าง
อ๋อ
ขอให้แม่
คุณเสียงเพลงแต่หัวใจของ
มาไอรักปิดไมค์แล้วก็อัดคลิปอยู่ด้วย แล้วก็รู้เลยว่าเรียนไปด้วยฟังเพลงไปด้วย อ่ะ asking my mom นะคะ ก็คือขอให้แม่เนี่ย not to busy เอ้ย ขอโทษค่ะ not to buy plastic bag นะคะ ก็คือไม่ซื้อถุงพลาสติกหรือว่าอะไร หรือว่าขวดน้ำ ความหมายก็คือ เอ่อ คือจริงๆ ถ้าไม่ซื้อเลย มันในในในความหมายของเขาอาจจะหมายถึง คือไม่ไม่ซื้อใช้เนอะ แต่ว่าถ้าเป็นบ้านเราก็คือลดการใช้นะคะเขาอาจจะไปใช้แก้วกระดาษ หรือเดี๋ยวนี้เขาก็มีการ reuse แก้วใช่ป่ะ อย่างที่เราคุยเรื่องแก้วกันจำได้เลยคลิปที่แล้ว <laughs> น่าลงต่อ YouTube คลิปที่แล้วไปลงแล้วนะจำได้ไหมเรื่องแก้วอ่ะจำเรื่องแก้วได้ปะจำเรื่องแก้วได้ไหมไอ้นายจำได้ คนอื่นจำได้ไหมเรื่องแก้วอ่ะซาร่าจำได้ปะ ที่เราบอกจำได้ปะออมจำได้ปะมีนายจำได้คนเดียว ถ้าใครคุยกับพี่จะจำได้ ก็คือทำไมเราจะเอาแก้วไปทำไม ไปซื้อกาแฟเพื่อที่จะได้อะไร ส่วนลด เออ เพื่อที่จะได้ส่วนลด เพราะฉะนั้นตรงเนี้ยมันก็สื่อถึงความหมายตรงนี้ได้ด้วยนะคะอ่ะคำเชื่อมตัวต่อมาที่เราเห็นคือคำว่า then ค่ะ then นะคะ เมื่อเขาอยู่ใน eighth grade ก็คืออยู่ในปีที่อะไร ในเกรดอะไร เกรดแปดนะคะ เขาเนี่ย จอยแปลว่าอะไรคะ อ่ะ join I join the science club and met a new friend อ่ะ I join the science club and met the new friend I join the science club and met the new friend นะคะทำไม join the science club and met new friend ก็คืออะไร join คือ science club club คือ club คือ club science club science แปลว่า
ชมรม
ชมรมวิทยาศาสตร์ค่ะ เขาอะไรชมรมวิทยาศาสตร์ จอยอ่ะเออเข้าร่วมนะคะ
ร่วม
เขาเข้าร่วมนะคะ ชมรมวิทยาศาสตร์นะคะ and met new friend ก็คือได้เจอใคร ได้เจอเพื่อนใหม่นะคะอ่ะ เจอคำเชื่อมอีกแล้ว เพื่อนใหม่เขาเป็นยังไง อ่ะ เชื่อมด้วยคำนี้ เพื่อนใหม่เขาเป็นยังไง ก็คือ care about earth เพื่อนใหม่ที่ทำไมเหมือนกัน care about earth ก็คือ ที่ที่ care ก็คือที่รักโลกเหมือนกัน
สนใจ
ที่มีการแบบแคร์โลกรักโลก
รัก
ฮะ อะไรนะคะออกัส
ไม่อะ
โอเค ที่แคร์หรือว่ารักโลกเหมือนกัน as much as ค่ะ คำนี้เราเพิ่งจะเรียนกันไปใน comparative อ่ะ แปลว่าอะไร as much as I did ก็คือ เจอเพื่อนใหม่ที่เขาเนี่ยรักโลกทำไม as much as I did ก็คืออะไร พอๆกับใคร พอๆกับที่ฉันเป็น เข้าใจปะที่ฉันทำ คือทำพอๆกัน as much as ก็คือเท่ากันเนอะ พอๆกัน ต่อมา we talked about how emission อ่ะ พวกเราเนี่ยก็ทำไม talk ก็คือทำไมได้คุยกันเกี่ยวกับอะไร how emission อ้าวมีใครรู้มั้ง emission แปลว่าอะไร เออ are causing air pollution สมมติว่าเราไม่รู้ว่า emission คืออะไร แต่เรารู้ตรงนี้ไหม air pollution รู้ไหมคืออะไร คีย์ก็มา
การปล่อยมลพิษค่ะ
การปล่อยมลพิษ เพราะฉะนั้นจริงๆอ่ะ air emission แปลว่าการปล่อยมลพิษนะคะ emission แปลว่าการปล่อยมลพิษ การปล่อยมลพิษ ทีนี้เนี่ย causing ก็คือที่เกิดจากอะไร air pollution emission E M I S S I O N นะคะ are causing ที่มีสาเหตุจาก air pollution นะคะ ก็คือเกิดทำให้เกิดมลภาวะทางอากาศนั่นเองนะคะ making it hard to breathe ซึ่งทำให้เราทำไมคุณนึกถึงความเป็นจริง มันปล่อยมลพิษออกมา อ่ะ hard to breathe ก็ถือว่าเป็น key อ่ะ it's hard to breathe คุณรู้จัก เอ่อ to breathe ขอโทษนะคะ to breathe hard to breathe คืออะไร breathe คือ
หายใจ
หายใจก็เลยทำให้เรา hard to breathe ก็คือทำไม hard คือ
ยาก
หายใจยากนะคะ
ลำบาก
หายใจยากหายใจลำบากนะคะ
เออ
without อะไร without อะไร หายใจลำบากมากเลย ถ้าไม่มีอะไร
แมส
ไม่มีแมส เออ เห็นไหมถ้าไม่มีแมสนะคะ ก็คือหน้ากากอนามัยของเรานั่นเองนะคะ พี่ก็ถือว่าคำว่า mask เนี่ยเป็น key เหมือนกันนะ ต่อมา we told พวกเราเนี่ยทำไมคุยกับคุณครู คุยกับครูว่าอะไร we wanted to write พวกเราต้องการที่จะเขียนนะคะ to the un ถึงใคร คุณรู้จักไหมเนี่ย ใครเนี่ย United Nation ชื่อเต็ม คุณรู้จักไหมชื่อย่อคืออะไร คุณเห็นปะมันขึ้นต้นด้วยตัว U อ่ะ กับตัว N ที่เป็นตัวใหญ่ ชื่อย่อคือ
ยู เอ็น ยู เอ็น
ยู เอ็น ภาษาไทยคือ
ฮะ
ภาษาไทยเขาเรียกว่าอะไร ยู เอ็น อ่ะ ควรรู้นะคะอารักว่าไงลูก ตอบได้ผิดเดี๋ยวค่อยแก้ คุณควรรู้จัก คุณต้องรู้จัก
ต้องรู้จัก
คุณต้องรู้จัก ยู เอ็น ค่ะ แต่คุณ
สหชาติ
องค์การสหประชาชาติ
ประชาชาติ
องค์การสหประชาชาตินะคะ ยู เอ็น คือองค์การสหประชาชาติ คืออยากเขียนเรื่องนี้ถึงองค์การสหประชาชาติ แต่แต่ทำไม แต่คุณครูเนี่ยเขาพูดว่าอะไร พูดว่า เออ ครู ครูก็น่าจะมีการแนะนำนะคะ แต่ครูก็บอกว่า อันนี้พี่รู้ฮีเนี่ยเป็นครู เพราะเดาว่า คือไม่ได้เดาดิ เพราะเขาต้องปรึกษาครูใช่ไหมนี่ไง พวกเราบอก teacher ของพวกเรา แสดงว่าตรงเนี้ยต้องเป็นครู โอเคป่ะ ครูก็เลยบอกว่า think globally อยู่ในเด็กเครื่องหมาย double quote เป็น direct speech นะ ก็คือเอาคำพูดครูอะมาใช้เลยนะคะ think globally global คือ
โลก
โลกนะคะ think คือ
คิดในระดับโลก
คิดในระดับโลกแต่ทำในระดับอะไร locally ก็คือ
ท้องถิ่น
ทำในระดับท้องถิ่น
ท้องถิ่น
คือคิดแบบคิดถึงจะถึงองค์การสหประชาชาติเลยแต่เราจะทำในระดับท้องถิ่นคือเขาเป็นการเหมือนแบบชื่นชมอ่ะชื่นชมว่าเอ้ยคุณเนี่ยเป็นเด็กตัวเล็กๆที่อยากจะเปลี่ยนพฤติกรรมหรือเปลี่ยนอะไรบางอย่างในระดับเราทำได้แค่ในระดับท้องถิ่นเพราะเรายังเด็กเช่นเก็บขยะเอ้ยอะไรเอ้ยสมมตินะคะ
คิดใหญ่
แต่เราอะคิดไปไกลมากเลยว่าเราจะเขียนถึงใคร ถึง ยู เอ็น ถึงองค์การสหประชาชาติ แต่ในความเป็นจริงอะเราเขียนถึงใครก็พอ so ดังนั้นเนี่ย เราคุยบอกเราควรบอกใครดี อ่า เราควรบอกใคร เราควรเขียนถึงใครก็พอ คำว่า petition ดีมากนะคะ ศัพท์ใหม่ P E T I T I O N petition แปลว่า
ร้อง
คำร้องนะคะ คุณควรเขียนคำร้อง to our school นะคะ principal principal คือใคร
กระทรวงศึกษาธิการ
ปูไกลไป ก็ยังไกลอยู่อ่ะ เมื่อกี้บอกว่า thinking globally งั้นเปลี่ยนเป็น thinking nationally แล้วกัน <laughs> เอาลงมาอีก เอาเป็น think think locally ถึงใครดี
เรา
ใครที่คุณคิดว่ามีอำนาจสูงสุดในชีวิตคุณในช่วงแบบ ในช่วงที่คุณเป็นเด็กเออ
ผอ
ผอโรงเรียนก็พอ เข้าใจปะคะ ระดับของเราสูงสุดคือผอโรงเรียนคำว่า principal จริงๆ แปลว่าผู้นำนะคะ จะหมายถึงจริงๆ ในบางบางครั้งเราจะหมายถึงนายกก็ได้หมายถึงใครก็ได้นะคะ แต่ว่าถ้าในระดับเนี้ยมันมีคำว่า school นำหน้าด้วยแสดงว่าหมายถึงใครผอโรงเรียนนั่นเองนะคะ ก็คือเขียนถึงผอ and อะไร and had a lot a student sign it แล้วก็ให้เด็กนักเรียนทำไม had a lot student sign it sign คือทำไม sign พี่เอกก็ถือว่าเป็น key sign คือ
สัญญาณ
ไม่ใช่ อ่ะ
ป้าย
จริงๆ sign คำนี้ไม่ใช่สัญญาณอ่าคือคุณต้องนึกถึงความเป็นจริงเวลาคุณเขียนคำร้อง sign อ่ะ sign คือ
เซ็น
เซ็น ก็คือต้องให้คนเยอะๆมาร่วมกันทำไม ร่วมกันเซ็น อันนี้เนี่ยถ้าภาษาตรงนี้ดีมากนะคะ ขอขยี้ประโยคนี้นิดนึง พวกเราอ่ะจะต้องเขียนคำร้องถึงผอ.และก็รวมกันให้นักเรียนเนี่ยทุกคนน่ะเยอะๆอ่ะมาเซ็นชื่อลงนามนั่นเอง เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าพูดพอๆคำนี้ลงนาม ซึ่งสอดคล้องกับเรื่องตอนนี้พอดีเลย ลงนาม ตอนนี้ถ้าเป็นระดับประเทศการลงนามแบบนี้เรียกว่าอะไรคะ ถ้าคุณต้องการแก้ไขอะไรบางอย่าง และให้ประชาชนทุกคนลงนาม ลงนามนะ เรียกว่าอะไรคะ มีใครรู้มั่ง สังคมเข้ามาประชามติค่ะ
ประชามติ
ไม่ใช่เลือกตั้งนะ ถ้าถ้าเลือกตั้งคือเลือกคนใช่ป่ะ แต่ถ้าประชามติเหมือนอย่างตอนนี้เขามีประเด็นเรื่องการแก้ไขรัฐธรรมนูญ ก็คือจะต้องให้พวกเราเนี่ย ก็คือพวกผู้ใหญ่อย่างพี่เนี่ย ไปลงนามว่าจะแก้หรือไม่แก้ เพราะมันเป็นเรื่องระดับประเทศแล้วรัฐธรรมนูญมันก็เป็นเรื่องของประชาชน นึกออกไหมอำนาจก็คืออยู่ที่ประชาชน เพราะนั้นเนี่ยก็คือจะต้องมีการทำประชามตินะคะ ประมาณนี้ มันก็คือเรื่องเดียวกันนั่นเอง แต่พวกคุณก็ทำแค่ในอะไรได้ ในโรงเรียนได้ โอเคนะ ต่อมาค่ะ we wanted uh, our school to use uh, sustainable ก็คือพวกเราทำไมต้องทำไม ต้องให้โรงเรียน use sustainable energy คืออะไร use sustain เอ่อ use sustainable energy ก็คือ มีใครรู้มั่ง energy แปลว่าอะไรรู้ป่ะ พลังงานถูกต้องนายพูดออกมาเลย นายไม่ต้องกังวล พลังงาน use คือใช้ sustainable คุณอาจจะได้ยินบ่อยเวลาเขาโฆษณาคำว่า sustainable แปลว่ายั่งยืนนะคะ เพราะฉะนั้นอันนี้หมายถึงอะไร พลังงานที่ทำไมที่ยั่งยืน ก็คืออาจจะหมายถึงพลังงานทดแทนหรืออะไรก็ได้นะคะ พลังงานที่ยั่งยืน for the school building อ่ะ for ก็คือสำหรับใคร อ่ะ จดก่อนนะคะ มีเพื่อนเขาจดศัพท์อยู่นะคะ sustainable S U S T A I N A B L E sustainable energy พลังงานที่ยั่งยืน อ่ะ for the school building อ่ะ for the school building ก็คือสำหรับที่ไหนสำหรับ อ่ะ building คำนี้แปลว่าอะไร เอาอีกแล้ว school building คือ
ตึก ตึก
ตึกนะคะ อาคารเรียนนะ อย่าแปลว่าการสร้างนะ อาคารเรียน within next five years ก็คือภายในเท่าไหร่ ควรที่จะเออใช้พลังงานที่ยั่งยืนสำหรับอาคารเรียนภายในอีกกี่ปี ภายในไม่ใช่อีก ภายใน ภายในห้าปี
ห้าปีห้าปี
ห้าปีข้างหน้าด้วยนะคะ next five year อ่ะ ต่อมานะคะ อันนี้น่าจะไม่ใช่คำนี้เดี๋ยวพี่เช็คนิดนึง อันนี้นะคะ แก้นิดนึง จริงๆ ตรงนี้ต้องเป็น the อ่า the principal ก็คือผอเนี่ยนะคะ แล้วก็ อ่ะ คุณรู้ไหมคำนี้แปลว่าอะไร the school board board the school board ผอแล้วก็อะไร บอร์ดโรงเรียน บอร์ดโรงเรียนจริงๆ ถ้าแปลเป็นไทยคุณคุณรู้คุณเข้าใจคำว่าบอร์ดโรงเรียนใช่ป่ะ มันหมายถึงอะไรบอร์ดโรงเรียน
ไม่รู้
ไม่รู้ออกไกบอกไม่รู้ อ่ะ เหมือนมันเป็นบอร์ดหรือเปล่าพี่ว่าแล้วดีนะที่พี่ถาม
ที่มันชอบมีแบบว่าไอ้รองผออะไรอย่างงี้ไหมคะ
อ่ะคือคณะกรรมการค่ะ บอร์ดคือคณะกรรมการ no board ที่คุณติดนะ ใช่ เพราะว่าเมื่อกี้อายาพูดมาว่าที่มีรองผอมันก็ต้องมีรองผอมีครูผู้ช่วยฝ่ายนั้นฝ่ายนี้อะไรอย่างเงี้ยนะคะ หรือแม้กระทั่งเราเองที่คุณก็จะต้องรู้ว่ามีรุ่นพี่ใช่ป่ะที่เขาเป็นประธานนักเรียนเขาก็จะมีคณะกรรมการในการบริหารหรือตอนคุณทำสีก็จะมีประธานสีมีหัวหน้าเชียร์หัวหน้าลีดหัวหน้าพาเลทอะไรของคุณพวกนั้นนะคะเราถือว่าเขาเป็นคณะกรรมการทั้งหมดนะคะ agree คือ
เห็นด้วย
เห็นด้วยนะคะที่เอามาอีกแล้วคำเชื่อมที่นะคะที่ the climate change is a big problem for everyone ก็คือทำไม climate change ก็คือเขาเรียกว่าอะไรนะ climate change ไม่ใช่มันก็คือมันเหมือนโลกร้อนเนอะเขาใช้เป็นอะไรนะภาษาไทยเขาใช้อะไร climate change climate change นะคะก็คือเอ่อสภาพอากาศที่เปลี่ยนแปลงนั่นเองนะคะเป็นเรื่องที่ยิ่งใหญ่มากสำหรับใครสำหรับทุกคนนะคะเออนะคะเขาก็บอกกับฉันอย่างและเขาเนี่ยผอเนี่ยนะคะก็พูดอีกอ่ะอันนี้ก็เป็น direct speech อีกอ่ะพี่ขยี้นิดนึงเพราะมันเป็นเรื่องที่พวกคุณกำลังเรียนกันอยู่บางส่วนนะคะว่าการพูดในเครื่องหมาย double quote ก็คือเหมือนเราอะพูดเป็นเสียงตัวละครนั้นเลยว่าพวกเราเนี่ย are making a difference ก็คือจะต้องทำการปรับเปลี่ยนโลกสำหรับโลกของพวกเรา คือต้องรู้จักเปลี่ยนแปลงนะคะโลกของพวกเรา so นะคะคำเชื่อม so จริงๆเนี่ยมันแปลว่าถ้ามันเป็นคำเชื่อมมันจะแปลว่าดังนั้นนะคะ ดังนั้นตอนนี้ am an environmental activist เพราะฉะนั้นตอนนี้ฉันก็เลยกลายเป็นนักเคลื่อนไหวทางด้านสิ่งแวดล้อมนั่นเอง มันเท่มากเลยนะคุณ ถ้าคุณคิดเรื่องหนึ่งขึ้นมาได้ แล้วคุณคิดที่จะทำ แล้วคุณอยากทำให้มันเกิด คุณไปบอกครูไปคุยกันในโรงเรียนทุกอย่างมันเกิดได้นะ ไม่ใช่ไม่ใช่แค่อยู่เรียนไปวันๆแล้วทำอะไรไม่ได้เลยไม่เกี่ยวนะ มันขึ้นอยู่กับว่าคุณไปคุยกับใคร อยากทำให้เรื่องนี้มันเกิดขึ้นได้จริงมากน้อยแค่ไหนนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันเกิดได้นะลูกทุกเรื่องนั่นแหละ เออ เพราะฉะนั้นอยู่ให้ถูกที่ถูกทางถูกคนมันก็เกิดได้ทุกเรื่อง โอเคเนาะตามนี้นะคะ ก็คือคุณ
โอเคครับขออนุญาตไปเข้าน้ำครับ
คุณสามารถเป็นนักอะไรนะ นักเคลื่อนไหวสิ่งแวดล้อมตัวน้อยนะคะ
ขอ อนุญาตไปเข้าน้ำครับ
เชิญค่ะ โอเค ตามนี้